สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ <coughs> วันนี้มี อะไรมาอัปเดตให้ดูกัน Glock 21 ครับ มีอะไรแปลกใหม่มั่ง เดิมเนี่ย <coughs> นักกีฬาแข่งขันยิงปืนทั่วๆไปนะครับที่ ใช้ปืน Glock ก็จะ ไม่มีที่พักนิ้วตรงนี้ครับ ไม่เหมือนปืนในตระกูล 1911 ทั่วๆไปที่มันจะมีห้ามไกอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นที่พักนิ้ว ไปในตัวแล้วมันทำให้การคุมปืนเนี่ย ได้ดีขึ้นครับ แต่เจ้า Glock ของเราไม่มี ก็เลยมีคนหัวใสทำ recoil thumb rest มาสวมเข้าตรงนี้ แล้วก็จะเป็นปีกยื่นมาหน่อยนึงพอได้วางนิ้วนะครับ ทำมา3แบบ Competition 1 2 แล้วก็ Duty บ้านเราก็หายากที่คราวนี้ เอาไงดี ผมก็เลยลองโมนพลาสติกตัวนี้มาลองใส่เข้าไปก็โอเคในระดับหนึ่ง นะครับใส่เข้าไปในรูนี่ก็จะวางอยู่ลักษณะนี้ ก็โอเคตัวนี้มันยังเป็นโมเดลอยู่มันยังขี้เหร่อยู่ ทำไปทำมาก็ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ มันยังให้ตัวได้บ้างอะไรบ้าง ก็เลยไม่เอาอะ ทำไปทำมา ก็เลยทำแบบนี้เลย <coughs> นี่ ที่พักนิ้วของ Glock ครับ ได้แล้วครับนี่ อยู่ในตำแหน่งที่โอเคครับทำงานได้ดีเหมือนเดิม มันเป็นไคเด็กครับ โมนด้วยความร้อนแล้วก็บีบให้มันแบน บีบให้มันแบนเสร็จแล้วก็ติดกาวช้างใส่เข้าไปกับเฟรมเลยครับ แน่นต๊อบเลยคราวนี้ ไม่ขยับเลยนะครับแน่นมาก ตึ๊บเลย เราก็ยังค้างสไลด์ได้เหมือนเดิม แล้วก็ปลดได้เหมือนเดิม แล้วก็วางนิ้วได้ด้วยคราวนี้ เมื่อติดเข้าไปแล้วก็ยังใส่ซองนิรภัยผมได้เหมือนเดิมอีก ซัฟฟารีแลนด์ แล้วก็ทำงานได้เหมือนเดิมอีก ยังไง ที่พักนิ้วครับ เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะเรียกว่าอะไรดีช่วยเรียกให้หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไปทำเล่นที่บ้านนะครับ ผมคิดว่าคงไม่มีใครทำด้วยแหละ เดี๋ยววันหลังจะยิงทดสอบให้ดูว่ามันเป็นยังไงมั่งนะครับ วางนิ้วได้เยี่ยมมากเลย ผมมันมือไซส์ L นะครับ ไซส์ large บางทีมันจับแล้วมันนิ้วมันจะมาโดนตรงนี้ครับ บางทีก็สไลด์ไม่ค้างมั่งอะไรมั่ง มือนี้จับสูงมากก็จะเบียดให้ตัวนี้ค้างบ้างนะครับ พอใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วโอเคครับ รู้สึกว่าจับได้สูงขึ้น กว่าเดิมอีกหน่อยนึงครับ เยี่ยมเลย ชอบครับ ดูจากด้านข้างก็คล้ายๆกับปืนตระกูล 1911อ่ะ แต่เป็น 1911 ในสไตล์กล็อก ผมก็ชอบทำไอ้เพี้ยนๆเนี่ย นี่ทำ19ด้วย เป็นไง ปีกน้อยๆพอได้วางนิ้วนะครับ เยี่ยมเหมือนกันตัวนี้ ยังทำงานได้โอเค นี่นะครับ ยังโอเค มีความรู้สึกที่โอเคครับ ติดกาวเลย แต่อันนี้ขี้เหร่ไปนิดนึง เดี๋ยวต้องปรับแต่งอีกหน่อย ตัวนี้ก็โอเคครับ ใกล้เคียง ถ้าถนัดซ้ายก็คงทำด้านซ้ายไปแหละ แต่ว่าพอดีถนัดขวาก็เลยทำด้านนี้ เยี่ยมเลยครับ วันหลังจะยิงทดสอบให้ดูว่ามันเป็นยังไง ช่วยอะไรได้บ้าง วันนี้อัปเดตเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าเอาไปทำเล่นที่บ้านนะครับ เดี๋ยวปืนจะเสียหายซะเปล่าๆ ดูแค่ของผมทำก็ พอแล้ว แน่นมากครับตัวนี้ <coughs> ช่วยเรียกให้หน่อยว่ามันควรจะเรียกว่าอะไร ตอนนี้ยังตั้งชื่อไม่ถูก เรียกว่าที่พักนิ้วไปก่อนแล้วกัน โอเคไหมครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ